ขอบคุณครับสำหรับบรรยากาศการต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครบ สิบ ล้านคนในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเต็มไปด้วยความสุขเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับความสุขรอยยิ้มจากเจ้าบ้านและความสุขรอยยิ้มจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเยือนด้วยนะครับสิ่งหนึ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำนะครับนั่นก็คือการสร้างความปลอดภัยสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าเหมือนที่บอกนะครับว่าประเทศไทยนั้นยังคงเป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เดินทางมาเยือนและกิจกรรมในวันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์เป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีต่อการท่องเที่ยวในปีหน้าและปีถัดๆไปด้วยครับ ครับส่วนปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตั้งเป้าไว้นะครับว่าจะดึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านคนคุณผู้ชมครับจำนวน ยี่สิบ ล้านคนนี้ตั้งไว้ก่อนยังไม่รวมนักท่องเที่ยวจากจีนซึ่งเคยเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มหลักนะครับตอนนี้จีนเองมีมาตรการผ่อนคลายมากขึ้นและคาดว่าหากจีนเปิดประเทศในปีหน้าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวจากจีนนั้นเดินทางเข้าประเทศไทยมากขึ้นนะครับซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีต่อการท่องเที่ยวในปีหน้าครับขณะเดียวกันผมได้พูดคุยกับตัวแทนผู้ประกอบการในพื้นที่ทะเลฝั่งอันดามันนะครับจังหวัดภูเก็ตจังหวัดกระบี่ส่วนใหญ่มองนะครับว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยที่เข้ามาในประเทศมีกลุ่มใหม่เกิดขึ้นก็คือนักท่องเที่ยวชาวอินเดียขณะที่ภาพรวมยอดจองห้องพักในพื้นที่ทางภาคใต้ทางอันดามันตอนนี้เฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เฉพาะในช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคมและก็กุมภาพันธ์ปีหน้านี่คือภาพรวมการท่องเที่ยวที่กำลังจะเกิดขึ้นและแนวโน้มที่กำลังจะเกิดขึ้นในปลายปีนี้และปีหน้าครับ